สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาทำ Random นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคุณทุกคนกันนะคะ ที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ เพื่อรับพลังงานบวกนะคะ หรือบางคนนะคะกำลังจะหาคำตอบอยู่ก็ได้นะคะ บางทีคลิปของแบมอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณทุกคนได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงแบมก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ รับฟังรับชมด้วยความที่แบบว่า อย่ายึดติดมากนะคะ ประมาณว่าการดูดวงเนี้ยมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเข้ามารับชมด้วยเพื่อความผ่อนคลายนะคะ หรือว่าเพื่อความบันเทิง หรือเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกนะคะ หากฟังแล้วตรงไหนนะคะ ไม่สบายใจ คุณก็ไม่ต้องเก็บไปคิดให้ปวดหัวให้วุ่นวายจิตใจนะคะ รับเอาไปแต่สิ่งดีๆ พลังงานบวกๆดีกว่านะคะ และแบมก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง channel ของแบมด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้แบมด้วยนะคะ อย่ากดข้ามกันนะ ถือว่าเป็นค่าครูให้แบมนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า หัวข้อสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็คือนะคะ หัวข้อเพราะคุณสำคัญเขาจึงไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่หาคำตอบให้เราเลยนะคะ Answer Tarot of Love นะ ให้ไพ่หาคำตอบให้กับคุณทุกคนนะคะ เรามาดูพลังงานนะคะ ของคุณและเขากันเลยนะ พลังงานอาจจะสลับกับฝั่งกันได้นะคะ สิบดาบขึ้นมาเลยนะคะ คุณอาจกำลังจะเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับความรักครั้งปัจจุบันของคุณนะคะ กับเขาอยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นความรักที่แตกหักกันไปแล้ว จบกันไปแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เจ็บปวดเสียใจและเป็นกังวลมากๆนะคะ มีความทุกข์ทรมานในจิตใจมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ระหว่างเขานะคะ กับคุณนะ คือเพิ่งสั่งไพ่มาใหม่นะคะ แล้วก็ไพ่ใบใหญ่มาก สับยากมากแต่ไพ่สวยมากนะคะ เสียดายจังน่าจะสั่งมาเยอะๆ เอามาไว้อ่านไพ่ให้กับคุณทุกคนนะคะ อืม โอ้ The Wheel of Fortune ความรักครั้งนี้คือโชคชะตานะคะ อืม คือโชคชะตา คือสิ่งที่ฟ้าลิขิต คือโชคชะตา คือธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะ คำว่าโชคชะตาคือ คือธรรมชาติน่ะ คือแบบว่าไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้จะเป็นยังไง เรื่องราวระหว่างเขากับคุณจะเป็นยังไง หากใครก็ตามนะคะ ที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้ คุณกำลังเจ็บปวดเสียใจกับความรักอยู่นะคะ กับคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นสถานะไม่ชัดเจน สถานะคนมีคู่นะคะ หรือว่าสถานะที่แบบว่ายังไม่ได้ให้สถานะกัน เป็นคนคุยนะคะ นะคะ แบบว่าคุยกันมานานแล้ว คุยกันได้สักพักแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่คุณพบเจออยู่มันคือโชคชะตานะคะ มันคือสิ่งที่ฟ้าลิขิตนะคะ สำหรับบางคนนะ แบมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะ บางคนตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้มีความเครียดอะไรเลยก็ได้นะคะ อืม แต่ทีนี้ถ้าคนที่เข้ามาพบคลิปเนี้ย ถ้าสิบดาบติดกับ The Wheel of Fortune อ่ะ คุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงเอยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณว่าคุณต้องเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งนี้ก่อน แล้วค่อยมาสมหวังอีกครั้งในภายหลังนะคะ เหมือน The Wheel of Fortune ขึ้นน่ะ คือว่าตอนนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อันนี้จริงๆนะคะ ถ้า The Wheel of Fortune ขึ้น ขอพูดอย่างนี้เลยนะ ว่าอะไรมันจะเกิด ตอนนี้มันก็ต้องเกิดนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่นะคะ บอกเราดีกว่านะคะ เดี๋ยวแบมจะขยายความให้นะคะ เพราะคุณสำคัญนะคะ เขาถึงไม่ยอมปล่อยคุณไป เขาคนนั้นเป็นยังไงคะ เขาคือใคร เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เขาก็คือคนที่ทะเลาะกันกับคุณนะคะ คนที่ทะเลาะกัน คนที่เพิ่งตัดจบกัน คนที่เพิ่งหันหลังให้กันนะคะ อืม ตอนนี้คุณกำลังทะเลาะกันอยู่นะ บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันมาแล้วสักพักหนึ่ง ห้าวัน สิบวันนะคะ หรือหนึ่งเดือน หรือสองสัปดาห์นะคะ อืม เจ็บปวดเสียใจทั้งสองฝ่ายนะคะ เขาเป็นคนที่เป็นผู้นำนะ เขามีความเป็นผู้นำสูงในตัวเอง บางทีการพูดคุยการสื่อสารของคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นกับแตกหักก็ได้บางคู่ แต่เผอิญว่าความเป็นผู้นำของคุณและเขาทั้งสองคนน่ะ มันมีอีโก้สูงนะคะ พออีโก้สูงมาเจอกันอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครยอมลดละให้กันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ สิบดาบเกิดขึ้นน่ะ แล้วห้าไม้เท้าเกิดขึ้น คือคุณทะเลาะกันแล้วนะคะ คุณเจ็บปวดเสียใจกันอยู่ตอนนี้ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดที่เขาพูดกับคุณอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้สึกเสียใจที่คุณได้ทำสิ่งนั้นไปหรือว่าพูดสิ่งนั้นออกไปนะคะ ทั้งสองคนตอนนี้กำลังคิดทบทวนนะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะคุณทั้งสองมีอีโก้สูงมากๆนะคะ เวลาทะเลาะกันก็เลยแบบไม่ค่อยจะมีใครยอมใครนะสำหรับที่ผ่านมานะคะ หรือว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่จะต้องดูแลคนในองค์กรเยอะๆ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของ เป็นผู้นำ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นเสาหลักให้ที่บ้านนะคะ หรืออาจจะเป็นชายที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วที่มีตำหนินะคะ แล้วได้มาพบรักกับคุณ กำลังคบหาดูใจกับคุณอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณทั้งสองคนนะคะ เคยผ่านการแต่งงาน การมีคู่ มีครอบครัวมาแล้ว หรือผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับ เอ่อ จะเป็นสถานะแฟนหรือว่าเลิกกันเฉยๆอะไรเงี้ย ก็ ก็ได้นะคะ แล้วก็มาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นคนเก่าๆของคุณที่กำลังที่เพิ่งตัดจบกันไป ที่เพิ่งมีปัญหากันนะคะ และจะได้หวนคืนกลับมาพบมาพูดมาคุยกัน มาเคลียร์กันอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่า The Wheel of Fortune ขึ้น กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนแล้วนะคะ นับจากวินาทีที่คุณได้มาพบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ อืม มีพลังงานของความเป็นเด็กด้วยอะนะคะ บางทีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ อาจจะเด็กกว่ากันเยอะเลยนะคะ เด็กคนนี้นะคะ เขา เขาเป็นคนที่มีความหลงใหลนะคะ มี passion ในตนเองนะคะ มีความหลงใหล มีความเก่งในตัวตนของเขาเองนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่งนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรอะ แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ หลงใหลในงานในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ มีอีโก้สูงด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ เป็นคนที่แบบเก่งไปรอบด้านน่ะ ทำงานก็ทำงานเก่ง เรียนก็เรียนเก่งนะคะ เกิดในครอบครัวที่เพียบพร้อมนะคะ มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ อืม ใช่คนในความสัมพันธ์ของคุณกันบ้างไหมคะ หรือใช่คนที่อยู่ในใจคุณบ้างไหมคะ ที่คุณได้มาพบคลิปนี้นะ โอ้ หกไม้เท้านะคะ เกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลานะคะ ในการปรับจูนกันหน่อยนะคะ บางทีการสื่อสารอาจจะผิดพลาดนะคะ ทำให้แบบว่า เอ่อ พูดง่ายๆนะคะ แบบคุยพูดกันผิดหูไม่เข้าหูกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดไม่เข้าหูก็แบบมีอารมณ์นะคะ มีอารมณ์แบบด่ากันปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าสิบดาบเกิดขึ้นนี่คือทะเลาะแล้วอย่างแน่นอน เรื่องราวเกิดขึ้นแล้ว และยังมีห้าไม้ด้วย แล้ว แล้วก็ประกบด้วย The Wheel of Fortune ขนาดนี้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานะ ถ้าเกิด ถ้าถามว่ากลับมาไหม กลับมานะคะ กลับมา แต่ความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ บางคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้คุณอาจจะคบกันมานานมากๆแล้วนะคะ หลายปีนะคะ แล้วการทะเลาะแบบนี้คือไม่ ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะคะ การที่หันหลังให้กันลักษณะนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างปรับ ปรับ ปรับเคลียร์กันได้หมดนะคะ เคลียร์กันได้ เคลียร์ใจกันได้นะคะ พูดถึงแล้ว ถ้า The Wheel of Fortune ขึ้นนี่คือว่า กับหกไม้เท้าเนี่ยคือว่ามีชัยชนะในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ กระเด็นกระดอน บางคนเขาก็งานยุ่งมากๆนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะเนี้ย ทำงานยุ่งมากนะคะ จนไม่มีเวลามาสานสัมพันธ์ หรือว่าไม่มีเวลาง้อ ไม่มีเวลารับสาย ไม่มีเวลาตอบแชทอะไรเงี้ย เรื่องราวก็เลยไปกันใหญ่นะคะ คนรอก็ยิ่งน้อยใจไปกันใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาในลักษณะนี้นะ อืม เขาก็อยากจะคุยนะคะ เขาก็อยากจะปรับ เขาก็อยากจะสื่อสาร อยากจะขอโทษ อยากจะมาหาโดยเร็วอะนะคะ แต่จริงๆแล้วสถานการณ์มันบีบบังคับให้มาไม่ได้นะคะ บางทีถึงกับแบบว่าบอกตัวเองนะว่าต้องใจเย็นๆนะ แต่ข้างในร้อนรุ่มนะคะ เพราะว่าไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากจะเลิกลากันนะคะ ไม่อยากจะสื่อสารผิด ไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดนะคะ อืม เพราะคุณน่ะสำคัญจริงๆนะคะ และดูแล้วก็จะได้กลับมา มาเคลียร์ใจ มากลับมาคบกันอีกด้วยนะคะ เขาก็เลยไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆนะคะ ถ้าดูจากลักษณะนี้แล้ว พลังงานของความเป็นเด็กขึ้นมาเยอะมากๆ มากๆนะคะ แต่ก็มีนะคะ มีคนที่อายุ สามสิบห้า ขึ้นไปก็มีนะคะ หรือว่าอายุเท่ากันกับคุณ หรือห่างจากคุณมากๆก็มีนะคะ โอ้ย พอตกกลางคืนมาก็นอนไม่หลับกันเลยนะคะ คิดมากนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ บางคนเข้ามาดูเนี่ยคุณคิดมากนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ ความสัมพันธ์นี้จะจบกันไปจริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และเขาพอตกกลางคืนมาดูเหมือนแบบกลางวันน่ะทำงานได้ปกตินะคะ อยู่ดีมีสุขดีกลางวันน่ะนะคะ บางทีบางคนไปส่องกันนะคะ ส่องโซเชียลส่องอะไรอย่างงี้ ก็เห็นเขามีความสุขดีนี่กับครอบครัวกับหน้าที่การงานในสิ่งที่เขาทำ แต่พอตกกลางคืนมาไม่ใช่นะคะ เป็นเหมือนคนละโลกนะคะ ประมาณว่าแพ้กลางคืน นอนไม่หลับคิดถึงคุณนะคะ อืม อ่า ขอดูพลังงานอีกสักสองใบ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะเกิดขึ้นนะ เริ่มต้นใหม่ของคุณและเขานะคะ จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อ๋อ แสดงว่ากำลังหาทางอยู่ หาทางอยู่ว่าจะเข้ามาง้อยังไง เนี่ย Two of Cups ขึ้นมาเนี่ย คุณมี energy ของความเป็นคู่กัน มีตั้งแต่ The Wheel of Fortune แล้ว energy ของความเป็นคู่ เนื้อคู่กันนะนะคะ อืม แต่ก็อยู่ที่คุณด้วยนะ ว่าคุณจะให้โอกาสกันและกันได้อธิบายหรือเปล่า คุณจะให้โอกาสกันและกันได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหม หรือคุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ บางคนที่เข้ามาพบคลิปนี้คุณไม่ได้คุยไม่ได้ดิวอยู่กับแค่คนคนเดียว แต่บางคนที่เข้ามาพบคลิปนี้คุณอาจจะคบหาดูใจกับคนคนนี้มานานแล้ว หลายปีแล้วก็มีนะคะ อืม แต่ถ้าหากคุณคิดว่าคุณจะไม่เอาแล้ว คุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น คุณก็มีโอกาสนั้นนะคะ เพราะหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ เพราะคุณก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ ถ้าดูจากพลังงานไพ่แล้ว คุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคงนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่ง คือเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันก็ ฉันก็เก่งนะคะ ใน ในส่วนของฉัน ในพื้นที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหากมองมองดูแล้วคุณก็ ก็บางคนก็รอคอยนะคะ หรือบางคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอีโก้สูงมากๆนะคะ คุณก็อาจจะไม่รอเขาแล้ว คุณก็อาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาที่ถูกอกถูกใจคุณนะคะ แต่ตอนนี้คนในความสัมพันธ์ของคุณที่ได้ตัดจบกันไปหรือหันหลังให้กันไปแล้ว เขาคิดแล้วนะคะ ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณยังไง เพราะการนอนไม่หลับของเขาทำให้เขาทุกข์ทรมานมากๆในเรื่องของคุณนะคะ บางคนถึงกับขั้นจะเป็นไมเกรนก็ได้นะคะ พูดเลยนะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันบ้างนะ แนวโน้มที่จะดูในครั้งนี้ก็คือว่าจะดูว่าแนวโน้มเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ โอ้ The World บางคนเป็นคนไกลมากๆนะคะ ต่างจังหวัด ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างอำเภอ ต่างประเทศ หรือคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขามีแนวโน้มที่จะเดินทางมาหาคุณ หาก ถ้าหากเป็นคนไกลกันมากๆนะคะ อาจจะใช้การติดต่อสื่อสารแล้วแบบพูดกัน พูดคุยกันไม่รู้เรื่องก็คือมาเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาให้เห็น มาพูดมาคุยมาเคลียร์กันให้มัน ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่า ว่าจะยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ยอมอะนะ ถ้า คนคนลักษณะนี้นะคะ มีอีโก้สูงก็จริง หรือว่าคุณมีอีโก้สูงก็จริง แต่ถ้าเป็นกันและกันแล้วก็ต้องยอม เพราะว่ายังรักกันอยู่นะคะ เพราะมันมี The Wheel of เอ่อ The Wheel of Fortune กับหกไม้เท้าขึ้นน่ะ หกไม้เท้าคือชัยชนะ ถ้าถ้าเขากลับมาครั้งนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบเป็นคนเข้าหาคุณเองนะคะ หากเมื่อก่อนเขาเคยทำอะไรไม่ถูกใจอะ หรือว่าไม่ให้ความชัดเจนกับคุณอะ มันจะไม่มีอีกต่อไปแล้วในเรื่องราวอย่างนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนเข้าหาคุณเองเพราะ Knight of Wands เกิดขึ้นนะ ผู้ชายคนนี้ไม่เคยยอมแพ้ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ ถ้าหากจะต้องเสียใครไปสักคนจริงๆ ก็ต้องเอาให้ถึงที่สุด ก็ต้องให้รู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงแล้วไม่ยอมแน่ๆที่จะเสียคุณไป เพราะว่าคุณน่ะสำคัญนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าไกลกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาหาเวลาได้เขาจะรีบมาทันที มาคุยมาสื่อสาร หรือถ้าหากว่าถ้าเป็นไปไม่ได้ในการเดินทาง เขาก็จะพยายามติดต่อสื่อสารคุณทุกช่องทาง บางคนบล็อกกันแล้วนะคะ บล็อกกันแล้วนะ บางคนน่ะนะคะ เขาทำจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณกลับคืนนะคะ ไม่ยอมแน่ๆ เห็นแล้วนะว่าบางคนจะมาหากันนะคะ โอ้ย คิดมากคิดหนัก The Hangman เกิดขึ้นนะคะ สิบดาบ เก้าดาบ The Hangman เกิดขึ้นนะ บางคนนะป่วยนะคะ ถ้าคิดขนาดเนี้ยนะคะ อืม รู้สึกเห็นใจมากๆนะคะ ถ้าเปิด เปิดไพ่แล้วหนักขนาดเนี้ยนะคะ คนคนนั้นเขาคิดมากเลยนะคะกับคุณนะ ไม่ เอ่อ แบมไม่รู้นะคะว่าคุณทะเลาะอะไรกันนะคะ แต่ละคนเข้ามาดูก็อาจจะหลายเรื่องราวนะคะ ที่มีความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังเป็นความรักของคุณ คุณยังเป็นความรักของเขา ยังไงก็ควรจะให้โอกาสกัน แต่ถ้าหากคุณคิดว่าโอเคไม่เอาแล้วกับคนคนนี้หลายครั้งแล้ว พอแล้วค่ะ อะไรประมาณนี้ หรือพอแล้วครับ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรแบมก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ เขาคิดมากคิดหนักนะ จะมาอยู่แล้วก็ยังคิดนะคะ คิดเพราะอะไร คิดเพราะว่ามาแล้วกลัวไม่เจอกลัวคุณหนี หรือว่ากลัวคุณไล่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือหาก หรือถ้าหากติดต่อสื่อสารอะไรกันทางอื่นได้ก็จะทำนะคะ อืม โอ้ ทีนี้ The Fool ขึ้นมา The Fool ขึ้นมาเนี่ยคือว่าบางคนทะเลาะกันไปนานมากๆแล้วนะคะ อาจจะเกินเดือน หรืออาจจะบล็อกกันไปเป็นเดือนๆแล้วก็ได้นะคะ คือนานแล้วอะนะคะ ลักษณะนี้นะ เขา และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากเขามานะคะ เขาคิดว่าถ้ามาแล้วมันดีกว่านะคะ หรือคุยกันมันดีกว่า ติดต่อกันได้มันดีกว่า อย่าทำอย่างนี้นะคะ เขาก็อยากจะเป็นอิสระจากความเจ็บปวดนี้เช่นเดียวกันนะคะ อืม ยังไงก็จะหาทางติดต่อสื่อสารมาหาคุณจนได้นะคะ แนวโน้มที่เขาจะทำตอนนี้นะ เป็นคนไกลแน่ๆ อืม เป็นคนไกลสูงนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนแบบว่าไม่ได้โรแมนติกเลยนะคะ ไม่ได้โรแมนติก ไม่ได้รู้อะไรเลย แบบว่าไม่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้รู้ว่าต้องเอาใจคุณยังไง ไม่รู้ว่าต้องเข้าหาคุณยังไงนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบตรงๆโผงผางนะคะ ตรงประเด็น ตรงประเด็นสุดๆชัดเจน <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยโรแมนติก แต่เป็นคนรักจริง เป็นคนชัดเจนนะ ถึงไม่ชอบการทะเลาะกันอย่างนี้นะคะ ถึงไม่ชอบการเป็นอย่างนี้ ไม่ชอบ ไม่ชอบแบบให้เงียบหายไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการความชัดเจนอยู่ตลอดเวลา ขี้หึงขี้หวงนะคะ อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะรู้หมดว่าคุณอยู่ที่ไหนทำอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหรือว่าพลังงานนี้อาจจะสลับกันก็ได้ อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะ เขายังอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อยากจะจบกับคุณนะคะ ยังอยากจะสานความสัมพันธ์และเริ่มต้นใหม่กับคุณเสมอนะคะ เพียงแค่คุณให้โอกาสเขา เขาก็รออยู่นะคะ ว่าคุณเขาจะได้รับโอกาสนั้นอีกไหมนะคะ อืมโอเค เรารู้แล้วนะว่าแนวโน้มเขาจะทำยังไงบ้างนะคะ แล้วเขาเป็นใครนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร รู้สึกอย่างไร เราก็ได้รู้แล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วจะดีไหมนะคะ มันก็ต้องดีนะสิคะ ถ้า Chariot เกิดขึ้นนะ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนในด้านอารมณ์ของคุณทั้งสองคนนะคะมีการ balance ในตัวเองกันเพิ่มมากขึ้นทั้งสองคน ถ้าเกิดว่าใครมามาพบคลิปนี้แล้วคุณเป็นคนใจร้อนมากมายนะคะ คุณจะเย็นลงและเพราะความสัมพันธ์นี้แหละ ประสบการณ์ในครั้งนี้แหละ จะคอยย้ำเตือนคุณว่าไม่ควรจะใจร้อนนะ ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นออกไปนะ ไม่ควรจะทำอย่างนั้นแล้วนะ อะไรเงี้ย ให้ใจเย็นลงหน่อย และทุกอย่างมันจะราบรื่น มันจะค่อยเป็นค่อยไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าหากคุณแบบว่าห่างไกลกันมากๆนะคะความสัมพันธ์นี้มันห่างไกลอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตามตามไพ่เขาได้บอกแล้วว่ามันต้องห่างไกล ทั้ง The World ทั้ง The เอ่อ The Wheel of Fortune นะคะ ไหนจะมี Chariot ขึ้นมาอีกนะคะ กลับมาแล้วจะดีไหมดี แต่ต้องใช้เวลานะ จะได้รู้ว่า เอ่อ เขาเสียเราไปไม่ได้แน่ๆนะ เพราะว่าคุณมีค่านะ เพราะว่าคุณสำคัญ ไม่ว่าไกลแค่ไหนนะ เขาก็จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณให้ได้นะคะอืม กลับมาแล้วถ้าเกิดว่า Chariot ขึ้นกลับมาแล้วมีแนวโน้มในด้านดีๆเกิดขึ้นนะ อันนี้ขอบอกเลยนะคะ มีอะไรอีกคะ ว้าว The Lover อะไรมันจะสวีทหวานกันขนาดนั้น อะไรจะดีขนาดนั้นคะ ถ้ากลับมา อืม The Lover เกิดขึ้น Two of Cups เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ไหนจะเป็น The Wheel of Fortune อีกไหนจะหกไม้เท้าอีกนะคะกลับมาแล้วดีแน่นอนนะคะ กลับมาแล้วจะรักกันนะคะ เพราะที่ผ่านมาที่ได้ห่างกันไปทำให้รู้แล้วนะคะว่าคุณทั้งสองคนรักกันมากแค่ไหน แล้วก็จะไม่ยอมจากกันอีกแล้วนะ ถ้าได้กลับมานะคะสำหรับบางคู่นะ หรือบางทีอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลยก็ได้ อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นเลยก็ได้ เพราะว่าพลังงานความเป็นคู่สูงมากๆนะคะ ว้าว The Magician เออ มันก็เหมือนจริงๆแหละนะ ถ้า The Magician ขึ้น กว่าความรักครั้งนี้จะลงเอยกันได้นะคะ ก็เล่นเอาเหนื่อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ลงเอยกันด้วยดี แบบ Happy Ending นะคะ บอกเลยนะ อืม เขาเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้กลับมาคบกันหรือปรับความเข้าใจกันนะคะ กลับมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนเก่ง คุณก็เป็นคนเก่ง สถานการณ์ที่ผ่านมาประสบการณ์หรือสภาวะการที่พวกคุณเจออยู่ตอนนี้ ก็ได้สอนได้บอกอะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะว่า เอ่อ ต่อไปนี้จะต้องทำยังไง จะต้องใจเย็นๆแบบไหน อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะการห่างกันไปเนี่ย เหมือนแบบห่างไปแล้วเราได้คิด เราได้รู้ว่าใจเราอ่ะจริงๆแล้วเราก็ขาดกันไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมพอถามว่ากลับมาแล้วจะดีไหม ไม่มีไพ่เสียสักใบเลย มีแต่ไพ่ใหญ่ๆ ไพ่แบบ เอ่อ ไพ่ใหญ่อะ ไพ่ยี่สิบสองใบ ไพ่ใหญ่ทั้งหมดเลยเกิดขึ้นน่ะ ก็คือว่ามันเหมือนไพ่สวรรค์นะคะ พอเราถามว่าถ้ามีแนวโน้มกลับมาแล้วจะดีไหมนะคะ มันดีทั้งนั้นเลยอะ เห็นไหม เขารอคุณน่ะ เด็กคนนี้รอคุณอยู่นะคะ เด็กคนนี้รอคุณอยู่ รอให้คุณปลดบล็อก รอให้คุณแบบตอบหน่อยเถอะ อะไรอย่างนี้นะคะ คิดถึงไม่ไหวแล้ว ใจจะขาด อะไรประมาณนี้นะคะ จะมีการเดินทาง มีการรอคอยเกิดขึ้น มีการเดินทางแน่นอนนะคะ อืม พอเผลอกลับมาแล้วจะได้ไปเที่ยวกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับบางคนนะ โอ้ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีๆอย่างแน่นอนนะคะ บางทีการกลับมาครั้งเนี้ย เขาอาจจะมาชวนคุณไปอยู่กับเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่นะคะ อืม อาจจะมีการเดินทางไปอยู่กับเขาเลยนะคะ เขาจะข้ามน้ำข้ามทะเลพาคุณเนี่ยไปอยู่ประเทศเขานะคะ ไปลงหลักปักฐานกับเขาเลยนะคะ บางคนนะ แล้วก็บางคนก็อาจจะได้ย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะคะ ไปในด้านที่ดีๆขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีๆยิ่งขึ้น อืม อันนี้แบมถามว่ากลับมาแล้วจะดีไหมนะ ก็คือดีหมดเลยอ่ะ โอ้ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ Very soon นะคะ คุณจะได้มาเจอกันนะคะ หรือสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นอย่างเร็วๆนี้นะคะ อืม Passion ทั้งคุณและเขาต่างหลงไหลต่างรักกันมากๆนะคะ รักกันจนแบบว่าขาดกันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ หลงไหลกันมากๆ รักกันมากๆนะคะ คิดถึงกันมากนะคะ หวงแหนกันมากๆ engagement เห็นไหม มันอย่างที่แบมได้พูดไปว่าบางคู่น่ะ ถ้าได้กลับมาแล้วคุณจะได้มีการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่มาพบคลิปนี้นะ และแบมก็ขอพูดก่อนเลยว่าขอยอมรับทุกพลังงานดีๆจากไพ่ทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะคะ นับจากวินาทีนี้เลยนะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การหลอกลวงนะคะ การใส่หน้ากากเข้าหากันมันได้จบแล้วนะคะ มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม Past Life Relationship คนเก่าๆของคุณน่ะจะได้กลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะ จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของความที่เป็นเด็กกว่า หรืออายุมากกว่าคุณมากๆ หรืออาจจะสลับกับฝั่งกันได้นะคะ เนี่ยเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ มาอยู่กับคุณนะคะ มาลงหลักปักฐานกับคุณ บางคนถึงกับมั่นหมายแต่งงานเลยก็มีนะคะ อืม แล้วก็นะคะ Love yourself first ก็ประมาณว่าถ้าหากตอนนี้นะคะ คุณยัง ยังไม่ได้กลับมาเจอกันนะคะ หรือว่ากำลังแบบว่ามีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้น หรืออะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวรอให้ใจเย็นๆ สถานการณ์นะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี และคุณก็อย่าลืมรักตัวเองก่อนเสมอนะคะ รักตัวเอง ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเอง คิดดีคิดบวกอยู่เสมอ ส่งต่อพลังงานดีๆให้กับคนรอบข้างของคุณนะคะ และคุณจะได้พบเจอความรักที่ดี ความรักที่สุขสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อืม อีกแล้ว ใบนี้ขึ้นมายืนยันอีกแล้ว Someone from your past เนี่ย is returning to your life นะคะ คนเก่าๆของคุณนะกลับมาแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะ ตั้งแต่ที่แบมได้อ่านตั้งแต่ใบแรกเลยนะ มันจะมีทั้งพลังงานการเริ่มต้นใหม่ หากคุณไม่ยอมรับคนเก่าๆนะคะ คุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยกับคนใหม่ของคุณนะคะ แต่ถ้าหากใครยังรักยังรอซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นคู่ของคุณ เขาไปจากคุณไม่ได้นะคะ ก็จะได้กลับมาเจอกันมาอยู่ด้วยกัน บางคนบางคู่ถึงกับมั่นหมายแต่งงานกันเลยนะคะ โอ้มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยอะนะ ขออีกหนึ่งใบดีกว่า คุณทั้งสองคนต่างดึงดูดกันนะคะ บางคนที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้ คุณใช้กฎแรงดึงดูดเก่งมากนะคะ คุณใช้กฎแรงดึงดูดทุกวันนะคะ คุณใช้กฎแรงดึงดูดเก่งมากๆนะคะ แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ เพราะคุณทั้งสองคนต่างดึงดูดซึ่งกันและกัน ไม่มีทางแยกจากกันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะคุณสำคัญเขาจึงไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบมอยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้พบกับความรักที่สุขสมหวังนะคะ กับคนที่คุณรักและปรารถนานะ อยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตของคุณ ตราบจนลมหายใจสุดท้ายเลยนะคะ แบมขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแบมนะคะ ได้ทำคลิปดีๆในต่อต่อไปนะคะ แล้วก็ช่วยดูโฆษณานะคะ ให้แบมด้วยนะคะ ยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สละเวลาอันมีค่าของคุณมาดูนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ